ช่วงนี้สนับสนุนโดย มิตรแท้ประกันภัยจริงใจเปิดเผย คุณเองก็สวยได้ด้วยออร่าโกเซรั่ม
เอาละครับมาถึงช่วงที่
ค่ะ
2 ครับในช่วงเช็คอินเช็คดวงนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะแน่นอนครับเพื่อนดีของเรานะครับมิตรแท้ประกันภัยเพื่อนที่ดีที่สุดนะครับสมัครวันนี้เนี่ยรับรองเลยว่าคุณจะได้วงเงินประกันภัย
ค่ะ ค่ะ
100,000 บาทรวมถึงใครอยากสวยครับนี่เลยฮะ
ค่ะ
มีหลายผลิตภัณฑ์เลยครับคุณเองก็สวยได้ด้วยชัญญาซีเครตนะครับ
ชัญญาซีเครตนะคะแหมวันนี้อยากจะแนะนำตัว นี่นะคะชัญญาซีเครตสลิม
นี่ฮะ ผมเพิ่งจะเอามาลองไปลองวันนี้นะครับนี่เลยเดี๋ยวพูดให้อาจารย์นิดนึงนะฮะตัวนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าเป็นช่วยเผาผลาญใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะยาตัวนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้นะคะทานหลังอาหารวันละ1เม็ดนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักอย่างเร่งด่วนโดยปลอดภัยและจะไม่กลับมาอ้วนอีกเพราะว่าได้รับการ
ครับ ครับ
มาตรฐานจากอย.เรียบร้อยแล้ว
ครับ ถ้าคุณรู้ว่าใครกินบ้างเนี่ยคุณจะซื้อทันทีแต่ว่าไม่รู้อาจารย์จะบอกให้ได้หรือเปล่าแต่อย่างน้อยเนี่ย
นะคะ เรียกว่าดาราศิลปินมากมายเลยในวงการ
เฮ้ยจริงๆเพราะว่า
ค่ะ
ของแบบนี้นะครับถ้าเกิดผมจะเตือนอย่างหนึ่งการไปซื้อตลาดทั่วไปนะอันตรายนะฉะนั้นต้องซื้อกับอะไรกับคนที่เรารู้แหล่งที่มาที่ไปนะครับนี่เป็นอาจารย์ธัญญาสมมติกินไปแล้วอันตรายจะมาหักคออาจารย์ธัญญาเนี่ยอาจารย์ธัญญาก็อยู่ช่อง
ค่ะ
MD Channel นะครับฉะนั้น
ไม่อันตรายแน่นอนนะคะปลอดภัยแล้วก็จะไม่กลับมาอ้วนอีกนะคะ
ไม่อันตรายแน่นอน เพราะเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะปลอดภัยผ่านอย.
นะครับฝากด้วยละกันนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
นะฮะรวมถึงถ้าเกิดใครนะครับอยากได้สิทธิพิเศษมากกว่านั้นนะครับนอกเหนือจากการซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆจากจานชัญญาซีเครตได้ในราคาถูกแล้วนะครับรวมถึงวงเงินประกันภัยจากมิตรแท้ประกันภัย 100,000 บาทสิทธิพิเศษจาก MB Member Card เนี่ยยังมีอีกเพียบเลยนะครับลองมาสอบถามข้อมูลได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับและช่วงนี้นะครับช่วงที่ 2 ของเรานะครับกับช่วงเช็คอินเช็คดวงนั้นโทรมาเลยนะครับที่ 088 นะครับแล้วก็ 5037045 088 5037046 นะครับ2เบอร์นี้เท่านั้นเราจะมาดูดวงกันแบบเจาะๆเลยนะครับ
ค่ะ
เอาละฮะระหว่างรอสายนะครับก็อย่าลืม SMS ของเราแล้วกันนะครับว่าคุณเนี่ยมีวิธีในการยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรียังไงนะครับบางคนก็อาจจะช่วยโดยการเป็นหูเป็นตาหรือบางคนอาจารย์เชื่อไหมว่าเดี๋ยวนี้ขอทานเยอะมากนะที่เด็กต้องมาจำเป็นไปขอทาน
อืม ค่ะ ใช่ขอทานชัญญาเคยได้ข่าวนะคะไม่
ครับ
ชัญญาก็เชื่อว่าคุณต๊อบอาจจะเคยได้ยิน
ครับ
มีแม่ไปเดินบนสะพานลอย
แล้ว
แล้วจำลูกได้ลูกที่เคยหายไป
อ๋อ
หายไปประมาณ5-6 ปีอะ
ครับเป็นยังไง
คือลูกอาจจะเรียกว่าแม่แม่แม่ขอเงินด้วยของเงินก็คือจำเสียงลูกได้คือความผูกพันของแม่ลูกเนี่ยค่ะพอแม่หันใช่ค่ะพอหันไปปุ๊บน้ำตาแทบไหลเพราะว่าลูกตัวเองไม่มีแขน
แต่ลิ้น สัญชาตญาณของความเป็นแม่ เฮ้ยนี่ต๊อบโดนเคยได้ยินแล้วโดนตัดลิ้นด้วยนะ
อ่า คือ เหมือนแบบแม่ตามหาลูกมานานแล้วก็แจ้งความหรืออะไรก็ไม่เจอจนสุดท้ายเห็นลูกตัวเองมาถูกตัดแขนเป็นขอทาน
ขนลุก อืม ครับ เออ โธ่
บาปกรรมมากเลยอะ
ครับไอ้คนทำเนี่ยนะ
ใช้คนเนี่ยมาเป็นเครื่องมือ
ในการหากิน
ในการหาเงินเพียงแค่ไม่กี่บาทแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งเลยนะคะซึ่ง
ใช่ ครับ เขาจะมีรถไปตามส่งอะนะต๊อบเคยดูรายการรายการหนึ่งเขาจะเอารถจากนี่ไปส่งไปตามจุดต่างๆสมมุติว่า
เป็นธุรกิจ ค่ะ
นี่บ่าย 1ถึงบ่าย 3อยู่ตรงนี้อยู่อนุสาวรีย์
เข้าเป็นกะเป็นกะ
ทำงานเป็นแบบเป็นระบบมากนะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกคือถ้าเกิดไม่อยากให้ต่างชาติเนี่ยมองเราไม่ดีหรือไม่อยากให้สิ่งแบบนี้เกิดขึ้นกับเด็กที่เป็นเยาวชนเป็นอนาคตของชาติเนี่ยเราต้องช่วยกันนะครับอย่างน้อยเนี่ยคุณเป็นหูเป็นตาให้กับคนพวกนี้เนี่ยก็จะได้ไม่มี
อืม ค่ะ ค่ะจริงๆฉันย่าว่าทุกเรียกว่าน่าจะจำคุกประมาณตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตได้นะ
อืม ครับ ประหารไปเลย
เพราะว่าการที่ทำร้ายจิตใจของคนเป็นแม่หรือว่า
อืม
บางคนไปพรากเด็กพรากครอบครัวเขาเนี่ย
เออ
เด็กหายคนนึงคนเป็นทุกข์อีกหลายสิบคนที่ครอบครัวเขาเนี่ยแล้วตัวชีวิตเด็กเอง
ครับ ถูกต้อง ตัวเด็กเองด้วย
นะคะยังไงก็ฝากคนที่ ตรงนี้ด้วยเป็นหูเป็นตากัน
ถูกต้องนะครับอ่ะตอนนี้เรามีสายอยู่ในสายแล้วนะครับมาคุยกันสดๆเลยดีกว่าครับฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกุลิศลาค่ะแต่ว่าชื่อเจนค่ะ
ชื่อเล่นฮะ คุณเจนนะครับคุณเจนโทรจากจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพวันนี้คุณเจนมีอะไรจะถามอาจารย์ธัญญาครับสองข้อไปเลย
ถามเรื่องงานนะคะว่า
ค่ะ
ครับ
งาน ตอนนี้ถ้าจะเปลี่ยนงานดีไหมอะค่ะ
อาจจะเปลี่ยนงานมีงานใหม่ในใจแล้วหรือยังคะ
อืม
ยังเลยค่ะยังไม่ได้หาเลยพอดีงานที่บริษัทตอนนี้ มันยุ่งมากเลยอะค่ะ
อ๋อแต่ถามว่า
ค่ะ งั้นเดี๋ยวชัญญาจะ ให้คุณ
ครับ
นึกถึงงานที่คุณทำอยู่จะถ้าหากยังไม่มีงานใหม่เนี่ยเราจะไม่มี ข้อเปรียบเทียบฉะนั้น ตอนนี้ที่คุณทำอยู่เนี่ยดีอยู่แล้วหรือว่าควรที่จะ
อืม
ตัดสินใจลาออกดีไหมคะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้ชัญญาแนะนำให้คุณ ร่อนใบสมัครไว้ก่อนนะคะเพราะว่าดวงชะตาฟ้าลิขิตแต่ชีวิตคุณก็ต้องกำหนดเองโดยการหางานไปด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวดูให้ว่างานเก่าที่ทำอยู่ดีไหม
อ่าละครับนึกถึงงานไว้นะครับ
นึกถึงงานนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
นึกถึงบริษัทนะคะ
เอาละครับอาจารย์ธัญญากำลังจะดูให้ว่าคุณเจนกับงานตอนนี้เหมาะสมกันหรือไม่นะครับ
ชัญญาบอกเลยว่างานตัวเนี้ยคือคุณเรียนมาอีกอย่างหนึ่งจะได้ทำงานอีกอย่างที่ไม่ได้เรียนมา หรือว่า
อืม
ค่ะ
จะได้ทำงานที่คนเขาคิดว่ายากแต่คุณทำสำเร็จนะคุณเป็นคนมีประสาทสัมผัสที่6ดี
อืม
มี sixth sense อยู่แล้วคุณเชื่อสัญชาตญาณแรกของตัวเองเลยงานนี้เงินโอเคเงินดีนะคะจะมีเงินเข้ามาแต่คุณตัดใจเกี่ยวกับเรื่องการงานคุณเป็นคน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตรงจนเกินไปจนบางครั้งเนี่ยปัญหาของการเพื่อนร่วมงานจะรู้สึกว่า จริงๆชัญญาว่าคุณเป็นคนตรงในที่ทำงานเป็นเรื่องที่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีแต่มีคนแอบอิจฉาคุณนั่นเอง
ขวานผ่าซากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
อืม
ทำต่อไปดีกว่านะคะถึงแม้ว่าเคยตัดใจยุติงานนี้แล้ว
ครับ
ทำต่อไปดีกว่านะ
ค่ะ
ครับคุณเจนครับพอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นงานประเภทไหนอะครับ
เป็นงานบริษัทอะค่ะก็ทำเกี่ยวกับการตลาดแล้วก็บุคคลคือทำหลายตำแหน่ง
อืม
<laughs> แทบเกือบทุกตำแหน่ง
อืม
นี่แหละค่ะ
เลยอะไรเงี้ยค่ะ
คุณเป็นเหมือนที่ปรึกษาได้ดีมากเพราะว่า The Magician เนี่ยเป็นเหมือนกับการให้ความคิด
ค่ะ
อ่า
ให้คำปรึกษาต่างๆเหมาะมากนะคะคุณทำไปเถอะเพราะว่า
ครับ
มันเป็นทางที่ดีแต่ว่าใจเหมือนเนี่ยถือดาบตัดขาดแล้วอ่ะเดี๋ยวดูให้ถ้าลาออกจะมีงานใหม่เร็วๆนี้ไหมนะ
ใจไม่อยากทำแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าการทำงานคือความสุขค่ะถ้าอยู่แล้วไม่มีความสุขตัวงานดี
ก็อยากก็ทำไม่ได้
จะไม่ฝืนใจนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
เอาละครับ เป็นไงฮะอาจารย์ถ้าเปลี่ยนงาน
คุณเป็นคนทำงานเก่งและงานอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางการติดต่อผู้คนการไม่อยู่กับที่เนี่ยเหมาะกับคุณ
ครับ
จะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆแต่ช่วงนี้การสื่อสารไม่ค่อยดีคือการสมัครไม่มี การสื่อสารการ
อืมไม่ค่อย PR ตัวเอง
ใช่ค่ะถูกต้อง
ครับ
แต่คุณเป็นคนทำงานเก่งนะงานที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานงานที่ผู้ชายทำได้ผู้หญิงทำได้คุณทำได้หมดเลย
อืม
นะคะเป็น Queen of Wands แต่ว่าการ
ค่ะ
PR ตัวเองไม่ค่อยดียังไงก็
ครับ โม้ตัวเองเยอะๆครับ
สามารถ ทำได้เหมือนกันนะคะในลักษณะเกี่ยวกับเรื่องการงานชัญญาไม่ห่วงหรอกศักยภาพของคุณดี
ครับ
คุณลอง
ค่ะ
ร่อนใบสมัครดู
ร่อนไว้ก่อนแต่งานเดิมก็ดีอยู่แล้ว
น่าจะมีงาน งานเดิมก็ดีอยู่แล้วแต่ภายใน2 เดือนนี้ยังไม่มีข่าวดีเรื่องงานนะคะ
ครับอ่ะ
น่าจะเดือนที่ 3ค่ะ
อ๋อ
อีกเรื่องหนึ่งครับคุณเจนครับ
ก็เรื่องความรักแล้วกันค่ะ
ค่ะ
อืมความรักฮะ
ความรักตอนนี้เป็นยังไงนึกถึงหน้านึกถึงชื่อคนรักค่ะ
เอาละครับเรื่องเด่นเลยนะโทรมากี่สายนี่ก็ต้องมีนะครับเรื่องรักๆเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าความรักทำให้คน เรียกว่าถ้าหากหัวใจพองโตเนี่ยการงานการเงินสุขภาพจะดีตาม
มีกำลังใจใช้ชีวิต อืม ถูกต้องอ่ะมาดูกันว่าคุณเจนความรักเป็นยังไงนะครับ เป็นไงฮะอาจารย์
ความรักเนี่ยคุณจะพบรักหรือว่าคนที่คุณรักจริงๆเนี่ยนะจะเป็นคนที่หนึ่งเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือคนกลางแนะนำให้รู้จัก
อืม
ไพ่นี้จะไม่มีแบบว่าสบตากันโดยบังเอิญอุ๊ยขอโทษนะคะห้องน้ำอยู่ไหนไอ้กี่โมงแล้วไม่มีแบบนั้น
อ๋อ ไม่ได้เป็นแบบรักแรกพบ ไม่มีต้องเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อน
หรือคนกลางแนะนำ
คือคนที่เรารู้จักเนี่ยแนะนำมาอีกทีหนึ่งอืม
ใช่ค่ะ จะลักษณะเหมือนไปไปมามาอยู่ต่างถิ่นต่างแดน
ครับ
หรือการเดินทางบ่อยมาก นะคะแล้วก็คุณยังลังเลค่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาดีไหม
ยังลังเลอยู่นะคะเงินคุณช่วงนี้เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะยังโลเลลังเลมากเป็นพิเศษ
อ่าฮะ
ความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่คบกันได้แต่ว่าการแก้เคล็ดในตัวอยู่แล้วก็คือการที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด24ชั่วโมง
อืม
คือจะมีการเดินทางไปไปมาๆนี่
อืม
แล้วอยู่ด้วยกันกับแฟนไหมครับคุณเจนครับขออนุญาตถามครับ
เหมาะ
ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยกันด้วย
อยู่ด้วยกันแบบแฟนนะคะ
แล้วมีการเดินทางไปบ่อยไหมคะ
หมายถึงว่ามาพบกันใช่ไหมคะ
หมายถึง ครับผม
ค่ะ
บ่อยอะค่ะแต่ว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่กันแบบยังไงอะ ไม่ได้อยู่กันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อื
อย่างนี้นะคะ ถ้าคุณอยู่กันตลอดเนี่ยจะอยู่กันไม่ได้
อ่าฮะ
อ๋อค่ะ
แต่จะต้องมีการคนนี้อยู่อีกบ้านหนึ่งเดี๋ยววันนี้นอนอีกบ้านนี้คือ
สลับกัน
หรือว่าเป็นการอาทิตย์หนึ่งมาเจอกันครั้งหนึ่งลักษณะแบบนี้
อืม
เพราะนี่คือต่างถิ่นต่างแดนถึงจะอยู่ด้วยกันได้
อืม อืมโอเคนะครับคุณเจน
อ๋อ
ประหยัดหน่อยนะคะ
ครับ
ช่วงนี้เงินหมุนไปหมุนมา
อืม
ใช่ค่ะ <laughs> แม่นค่ะ
โอเคครับ โอเคขอบคุณมากนะครับคุณเจนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ของคุณเจนนี่ก็คือเรื่องงานนะครับก็คืองานเดิมดีอยู่แล้วทำต่อไปแต่ใจนะมันก็ไม่รักอยากเปลี่ยนงานถามว่าเปลี่ยนงานจะดีไหมแต่ว่าอีก2 เดือนนี้อาจารย์ก็บอกแล้วยังไม่มี
ก็ยังว่างอยู่ค่ะ
ครับส่วนเรื่องคนรักนี่ก็อย่าอยู่ด้วยกันบ่อยเดี๋ยวธาตุแท้จะออกงี้
ไม่ค่ะคือบางคนเนี่ยดวงเป็นอย่างนั้นจริงเช่น
อืม อืม
ถ้าหากใครที่คบกันเนี่ยบอกว่าถ้าดูดวงเนี่ยเอ๊ะดวงน่าจะเลิกกันไปต้องนานแล้วแต่ผู้หญิงเป็นแอร์โฮสเตส
อืม อืม
ถึงอยู่ด้วยกันได้ เพราะดวงจะต้อง
เพราะว่าผู้หญิงไปนู่นไปนี่
ดวงจะมีการพลัดพรากหรือว่าดวงเป็นชาวต่างชาติหรือต่างถิ่นต่างแดน
อืม อืม
นี่แหละค่ะคืออีกคนหนึ่งจะต้องมีการย้ายที่นอนเปลี่ยนหัวนอนเปลี่ยนทิศทางถึงทำให้อยู่ด้วยกันได้
อ๋อเออ ครับ อ๋อบางคนก็รักกันแบบไกลๆอย่างนี้ก็มีอยู่เป็นแฟนกันก็มี
ไม่งั้นถ้าอยู่ ใช่ดวงเป็นอย่างนั้นหรือบางคนก็ต้องอยู่ด้วยกันในลักษณะเจอกัน
อ๋อ ครับ อ๋อไม่จำเป็นจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดนะฮะ
ค่ะ